สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวได้ไข่เยี่ยวม้าสีทอง ไข่เยี่ยวม้าสีทองหรือสีเหลือง สั่งมาจากแอปต่อต่อคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มันเป็นแนวจั่งใด สาวหน้าลาวกินไปและล่ะเทื่อนึง แต่ว่ามันคนละร้าน แต่นี่ร้านนี้สาวหน้าลาวบ่ทันลอง สาวหน้าลาวเลยลองอีกจักเทื่อซั้นเด้ ดู แข็งคักพี่น้อง นี่แข็งคัก เฮาสิมากระท่อนกัน เคาะเคาะนะ กระท่อนกะเคาะ <laughs> สิมากินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มตำเอาเอง สามรสสูตรผีบอก พริกอยู่หลังบ้าน กระท่อน เฮ็ดจั่งซี้ ว้า ทำมาจากไข่เป็ดนะ อย่างนี้เลย สีเหลือง เอาใจเย็นๆ สาวหน้าลาว ใจเย็นๆ เด้อ ใจเย็นๆ เด้อ สีเหลืองทองจ้ะ ดูสิ สีเหลืองทองเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คันได้กินแนวแซ่บกะสั่นใส่ สั่นใส่ เป็นคือกันบ่ <laughs> ผู้ใดก็ได้ เอาแกะเปลือกออกค่ะ แกะเปลือกออก จั่งใดน้อ แกะกะแกะบ่สวยงามดอกพี่น้อง ไข่เยี่ยวม้าสีทอง เอาทั้งไทยทั้งลาว มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มวัดเด้อ ได้อยู่ โตสีทองนี่มันสิบ่หื่นปานสีดำเด้อพี่น้อง สีดำมันสิหื่นกว่า ข้างใน ข้างในก็อย่างนี้เลย มากินกับน้ำจิ้มสามรสสูตรผีบอกสูตรตำเอาเอง ราดลงไป แซ่บ ผักมีขึ้นฉ่ายกับแบบผักชีกิม ได้ผักมาสองอย่างพอ <laughs> คร้านไปหาติ ลืมน้ำบักเก๊กฮวย ลืมคักแท้น้อแบบนี้ แซ่บพี่น้อง ลองเด้อพี่น้อง ลองเด้อ ท้าให้ลอง ท้าให้ลอง แนวใดบ่เคยกินให้กิน ความตายแขวนคอซุบาทย่าง บ่หืนพี่น้อง บ่หืน อร่อย เจ้านี้ก็อร่อยและอร่อยอีกแล้ว ไข่เยี่ยวม้าสีทอง เหลืองอ่องตอง สีมันก็น่ารักกรุบกริบเป็นตากินเด้อล่ะพี่น้อง เยิ้มแฮง ขนาดเฮากินแบบนี้นะพี่น้องนะ บ่หืนนะ บ่หืน บ่ชาลิ้นคือสีดำนะ ไข่เยี่ยวม้าสีดำหน่วยสีชมพูเนาะ ค่ะ บอกเลยแซ่บ ลองเด้อพี่น้องเด้อ ลองเลย ผัดกะเพราก็สิแซ่บ เซตหนึ่งมี 10 หน่วย แซ่บ บางคนก็สิมักง่ายก็สิกะเทาะออก คือจั่งสาวหน้าลาวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เฮ็ดดีๆ เพิ่นก็เอาไปแช่น้ำ แต่ว่าสาวหน้าลาวบ่แช่ดอกเนาะ <laughs> ตามที่จริงเขาก็ให้เอาไปแช่น้ำล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสาวหน้าลาวชอบทางลัด ถ้าจะดี <laughs> เอาหน่วยนี่คือเป็นซีกปอกบ่งามเนาะบัดเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนพี่น้องเอ้ย สาวหน้าลาวบ่ได้ไปไสดอก สวยอยู่ สวยอยู่ ลาวา ลาวาฉ่ำๆ สาวหน้าลาวกินผู้เดียวมาเด้อ มื้อใดก็กินแต่ผู้เดียวหั่นล่ะ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ เด็ดสุด มันเข้ากันเด้อ กับผักชีลาวกับอันขึ้นฉ่าย เข้ากัน